ถ้าเพื่อนๆต้องการจะหายีนตัวใหญ่ๆ ทรงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เป็นยีนแนวย้อนยุคนะ เป็นสไตล์ reproduction เลยเหมือนกับถอดพิมพ์มาจากในอดีตเลยเนี่ยนะครับ ผมขอแนะนำยีนตัวนี้ครับ นี่ยีน Alternates First Collection Lot เอ สาม เก้า ศูนย์ เอส นะครับ ยีนตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นยีนน้องใหม่ในวงการยีนไทยบ้านเรานะครับ แล้วก็ฝีมือของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ผมมีโอกาสนะครับได้รู้จักกับแบรนด์ Alternate นะครับเมื่องาน Denim Culture ที่ผ่านมานะครับแบรนด์ Alternate นะครับเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับโดยที่แนวทางของ Alternate เนี่ยนะครับเขาต้องการจะทำให้แบรนด์ของเขาเนี่ยเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแนวทางเนี่ยนะครับก็เสื้อผ้าของเขาเนี่ยจะเป็นยีนผ้าดิบนะครับแล้วก็เป็นเสื้อผ้าแนว workwear นะครับแล้วก็เป็นแนว American Vintage นะครับซึ่งดูจากลักษณะการ cutting การตัดงานของเขาแล้วเนี่ยนะครับทางแบรนด์ Alternate เนี่ยนะครับมีความใส่ใจในรายละเอียดนะครับแล้วก็ถอด reference เสื้อผ้านะครับออกมาจากยุคเก่าได้อย่างครบถ้วนนะครับก็ทำให้ผมโดนตกมานะครับแล้วผมก็ซื้อเสื้อเชิ้ตกับทาง Alternate มานะครับผมแล้วก็เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ทาง Alternate นะครับส่งมาให้ผมได้รีวิวนะครับนั่นก็คือยีน Alternate The First Collection Lot เอ สาม เก้า ศูนย์ เอส นะครับยีนตัวนี้นะครับเป็นยีนที่มีรายละเอียดดีมากๆนะครับเป็นผ้านะครับคู่โรกิหนา สิบหก ออนซ์นะครับความรู้สึกแวบแรกเลยนะครับที่ได้จับยีนตัวนี้นะอย่างแรกที่ผมประทับใจเลยนะก็คือป้ายหนังนะครับป้ายหนังตัวนี้นะครับค่อนข้างหนาประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีการปั๊มตัวอักษรจมนะครับเป็นตัวอักษรสีแดงนะครับแล้วก็เนี่ยครับดูตรงนี้นะครับตรงนี้สังเกตดูว่าจะมีกระบืออยู่สองตัวนะครับที่พยายามจะลากยีนให้แยกออกจากกันนะครับแต่มันแยกออกจากกันไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยนะแล้วก็ผมว่ามันเป็นการสะท้อนถึงความเป็นไทยอย่างหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งมันเป็นการสะท้อนถึงความเป็นไทยแบบที่มันไม่ต้องตะโกนนะเพื่อนๆมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆนะทีนี้เรามาดูอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวป้าย flasher นะป้าย flasher เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเนี้ครับเป็นตัวอักษรแนวโบราณย้อนยุคนะซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็บอกไว้ครบถ้วนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับยีนตัวนี้คือยีน shrink to fit นะครับดังนั้นเนี่ยยีนตัวนี้นะครับต้องแช่ก่อนใส่นะครับอย่าลืมแล้วก็ตัวนี้มันเป็น limited edition นะครับมันผลิตมาแค่ ยี่สิบห้า ตัวเท่านั้นนะครับพลาดไม่ได้เลยแล้วก็อยากจะให้ดูตรงนี้ตัวนี้ก็คือ Cinch Back นะ Cinch Back ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระเอกของยีนตัวนี้เลยนะครับยีน repro ในยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เนี่ยเราจะเห็นเป็น cinch back ลักษณะเนี่ยนะครับแล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่เขาใช้เนี่ยดูสิเห็นไหมฮาร์ดแวร์ของเขาเนี่ยเป็นฮาร์ดแวร์แบบย้อนยุคเลยนะมันเป็นทองเหลืองรมดำนะแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับทางแบรนด์บอกว่าเขาเอา cinch back เนี่ยนะครับกดต่ำลงมานิดนึงนะเพื่อที่ทำให้เราสามารถที่จะร้อยตัวหูเข็มขัดได้นะเข็มขัดแล้วก็สามารถที่จะใส่ได้แล้วก็นี่ครับกระดุมห้าเม็ดเป็นกระดุมห้าเม็ดแบบช่อมะกอกสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ตัว rivet ต่างๆเนี่ยมันเป็น rivet แบบของ ทาง วาย เค เค Japan นะเป็น rivet ทองแดงแล้วก็ตรงนี้พลิกออกมาดูเห็นไหมอันนี้ก็เป็นเป็นผ้าริมเลยนะครับแล้วก็ตรงบริเวณปลายขานี่เห็นไหมปลายขาเขาเนี่ยมันเป็นปลายขาแบบเออลักษณะของริมแดงสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นแนว reproduction อย่างแท้จริงนะแล้วก็นี่รายละเอียดด้ายนี่เห็นไหมด้ายก็จะเป็นลักษณะด้ายสีทองนะครับแล้วก็มาตัดกับด้ายสีทองแดงนะครับแล้วก็อันนี้ครับพลาดไม่ได้เลยอันนี้ก็คือตัว cross rivet นะครับเป็น rivet ตรงบริเวณเป้านะครับซึ่งมันจะตรงตามยุบเลยอ๋อยีนตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นยีนเอวสูงมากเพื่อนๆคือถ้าเพื่อนๆจะใส่นะครับเพื่อนๆต้องลองวัดขนาดเอวที่เป็นขนาดใต้สะดือนะเพื่อนๆคือว่ามันจะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็คือเวลาเราใส่เนี่ยเราต้องเช็คขนาดของเอวให้ดีๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามันจะหดประมาณสองนิ้วนะครับถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเออเริ่มที่จะเบื่อกับสไตล์เดิมๆนะครับก็คือยีนกระบอกเล็กยีนกระบอกตรงนะครับก็ลองมาดูยีนทรงนี้ครับเป็นยีนทรงที่ถอดมาจากยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ เลยเพื่อนๆนะครับแล้วก็ลองมาแต่งตัวกันดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะลองมาทำ styling ให้เพื่อนๆดูกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
Eakko.